สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน เอ่อ ที่โหลด mcent ครับ แอปเติมเงินฟรีครับแอปเติมเงินฟรีผมจะมาบอกกันครับ แอปเติมเงินฟรีนี้สุดยอดมากเลยพิมพ์พิมพ์คุณเข้าไปใน Store คุณพิมพ์ไปว่า N C E N T mcent แล้วคุณ S นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับ แล้วคุณก็ติดตั้งคุณก็เปิดครับ ตามจริงมันต้องให้ชื่อเขาใช้นะครับเราก็ใช้นี่ครับ หรือคุณถ้าคุณเชิญเพื่อนมาคุณมาได้คุณจะได้เงินหกบาท เครื่องแรกแรก หรือว่าคุณจะ โหลดแอปมาทดลองใช้ครับผมผมเพิ่งจะโหลดมาครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะ ขอ เดี๋ยวผมถ้าที่ ถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนหาโหลดไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างใต้ล่างลิงก์ไว้ให้ครับ ขอจบรายการ ขอจบการเพียงเท่านี้ ครับ